สวัสดีสวัสดีครับผมวันนี้จะมา เอาขี้ตั๊กแตนออกครับ นี่ครับ เก็บขี้ตั๊กแตนครับเห็นไหมครับ ตั๊กแตนออกจาก มาเก็บ ตั๊กแตนออกตัวที่ห้องไข่ครับ รองไข่ตั๊กแตน รองไข่ตั๊กแตน ขี่เอายังออก ตายตายกับมีตัวนี้ ตายกับมี ร่องไข่ครับ ขี่ โคตรตายหลายเลยเว้ย เอาอัน ขาวๆไหมเนี่ย
ไปยัง
เขาอันนั่นมัน
ฮะ
เขาอันแว่
แม่ก็อยู่นั่นเด้
แว่หน่อยไหมมาอีกอันนึง ห้องไข่ครับนี่ไง คุณน่ะบินยำหยาอยู่คุณ สมบูรณ์กับมีอากหลากอยู่ ตัวสีเอาเก็บออกตัวสีห้องไข่เหรอครับ เอดีเลยครับ บอกคำเดียวเอดีเลย สูตรตาย อืมใช่บ่หัวคนหรอบ่ ทำยัง
ได้อยู่บ่
กดอาเรียน อับเรีย
รับกันหลายเลย
เข่งมา เข่งมาสองเข่งรถ ต้องผุด อันสีทั้งปี เอาขี่ออกกัน ต้องเคยเลียดเด้อ
อืม มันกินมันเลยก็สิคนไปเก็บไปกิน
บ่สั่นเขาผ่าเขียวอั่นห้องเขาไปเท่ๆไป
โอ้ย มันไปเก่งก็ได้เท่ไปกองนั่น
อย่าเพิ่งแห้ง
ลายมันถอนไปมันก็ไปอยู่ยามนั้นเราเก็บส่วนนั้น มันก็ถอนมันมาทางนี้
โอ้งามเขา จังครับจัง เอาขี้ออกจากตั๊กแตน บ่ออกมันไข่ครับไข่ลงนี่เห็นบ่ เริ่มไข่แล้ว เริ่มไข่เรียบหลายแล้ว เอาคุณจะจับไปก่อนนะจับไปสิ จับไปจังสิล่ะตั้งตั้งไว้ มันเป็นก่อนเอามาตั้งนี่สิ มันแปดนาที เดี๋ยวว่า นี่นะครับ เบิ่งรถขี่ตั๊กแตน ใบไม้ใบหญ้าแล้วเอา เอามันกิน มันเขาไปเก็บออกก็ที่แรก เขาเก็บออกที่แรกก็ที อืม เชือกขาดบ่ จังบัน ขาดกระซ้ำมันบ่ นี่ครับ ต้มไข่น้ำมัน ไข่น้ำมันนี่เท่าหรอ ต้มไข่แล้วเบิ่งเห็นบ่ครับ อืม อีเลียอยู่เห็นบ่ อีดีเลยครับเป็นบก เบิ่งเด้อตั๊กแตน มันแตกยาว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 อยู่ ยาวยาวยาว มันธรรมดาเลยครับ การสิเฮ็ด ได้ขี้ได้หยังมันออก
ม่วนไม่ใหญ่อยู่ใส่เสียก็เลย
ขี้มันออก นี่นะครับ ขี้ตั๊กแตนออกครับผม แตนออกจากขี้ ก็ไล่มันไปทั้งปุ่นก้อนเอาออกเป็นฟังเป็นฟัง ค่อยถอนนะครับเนาะ ค่อยถอนอีกทีหนึ่งโอ้ยไอเลยนะครับเห็นไหม ครับ เยอะแยะมากมายครับผม เยอะแยะเยอะแยะ เห็นไหมครับ ผมก็ ดึงมา ดึงมาหลากมา เป็นส่วน ตัวน้อยก็ยังมีเสืออยู่ ขี่ร้ายครับตั๊กแตน คอกมันขี่ร้ายครับขี่ร้ายเนี่ย มันหลายทันแล้วตั๊กแตนมันหลาย ตั๊กแตนมันเยอะก็เลยขี้เยอะ ขึ้นเหยียบที่ใดบนย้ำหักนี่ ตะเกาขึ้นเอาเหรอครับ ตะเกาขึ้นเอา นี่แหละมันเป็นอย่างนี้แหละชีวิตเกษตรกร ชีวิตคนเลี้ยงตั๊กแตน เลี้ยงแล้วก็เจ็บขี้ เจ็บขี้แล้วก็เลี้ยงทั้งชีแหละครับ นะครับขี้ดีครับ คุณ ขี้ดีนะครับ เยอะแยะมากมาย เอา สำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องสำหรับครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนสวัสดีครับ